สวนสัตว์เชียงใหม่
อากาศร้อนผ่อนคลายสบายจิต ไม่ต้องไปถึงออสเตรเลีย แค่มาที่สวนสัตว์เชียงใหม่ก็ได้เห็นแล้ว ตัวอะไรเอ่ย เฉลย จิงโจ้แดงนั่นเอง นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ เชิญทุกท่านพบการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ ได้ด้วยการใช้ใบไม้แต้มกลิ่นใส่ไว้ในส่วนจัดแสดงของจิงโจ้แดง แล้วอย่างนี้จิงโจ้แดงจะทำอย่างไร เชียงใหม่ซู สวนสัตว์เชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม ไม้ดอกเบ่งบาน สวยงามประทับใจ สวนนก